พระสมเด็จที่ผมพูดเสมอว่าใครได้แขวนพระสมเด็จวัดระฆังปี 2485 เป็นปีเดียวที่เอาผงสมเด็จโตที่ท่านเสกไว้มาสร้างพระ ดังนั้นผงที่ท่านเสกไว้ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่อ่ะไม่ใช่มวลสารเอามาบดนะผงที่ท่านลบไว้ยังไม่ได้เอามาผสมน้ำเป็นพระ ดังนั้นพอเวลาเอาผงที่ท่านเขียนไว้เนี่ยมาสร้างพระมันจึงเก่าเลยไงครับ
เนื้อเก่าถึงยุคต้องเนื้อแบบนี้
ที่เนื้อปี 85 เนี่ย เก่ากว่า นะ พระสายวรคังก่อนปี 2500 ทั้งหมดคือสมเด็จโตท่านทำไว้แล้ว100 ปีอ่ะ เอามาผสม ผมจะบอกให้นะ เนี่ยอย่างรุ่นอื่นอ่ะต้องไปเอาเศษมาบดใส่อันนี้คือผงสมเด็จโตที่ท่านเสกไว้ล้วนๆ
ไม่อยากพลาดคลิปความรู้พระเครื่องดีๆแบบนี้ ติดตามไลฟ์สดอาจารย์โอ๊ตบางแพได้ที่เพจพระเครื่องสันขวาน ทุกคืนเวลา 4 ทุ่ม ผมจะทำให้คุณเล่นพระเป็น ไม่ใช่ได้แค่เล่นพระ